นี้แหละที่ว่ามันเป็นนั่นนั่นอุเบกขาหมายคืออุบัติขึ้นแต่เราไม่ใส่ใจไม่สงสัยในในสังขารที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นจึงเรียกว่าอัปปนาสมาธิจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชิน หลังจากที่เราผ่านสิ่งเหล่านี้ผ่านความรู้สึกสั่นโยกไหวขนหัวลุกมือสะบัดก็ช่าง ต่อไปตัวลึกจะมีเข้ามาอีก แสงสว่าง ภาพนิมิต มีภาพ น่ากลัวเกิดขึ้น อย่างพวกเหมือนกับพวกภูตผีปีศาจขึ้นมาเนี่ย ต่อมา บางคนก็เกิดเป็นเห็นพระสงฆ์องค์เจ้ามาแสดงธรรม บางคนก็ได้ยินเสียงสวดมนต์จากข้างบนบางคนก็ได้ยินอะไรเล่นดนตรีบรรเลงอะไรก็แล้วแต่ เออนี่เป็นด่านที่สอง เออถ้าเราเคลิ้มไปกับมันมันก็ไม่ต่างกันเลยกับว่าเอ๊ะมันคืออะไร ตัวนี้มันจะน่าเคลิ้มกว่าเพลินกว่าเพราะมันมันมีทั้งภาพทั้งเสียงอะไรเพลิน แล้วก็เข้าใจคิดว่าเป็นจริงเป็นจัง เพราะมันเห็น มันเห็นด้วยมันได้ยินด้วย เออรูปร่างหน้าตาลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้มันเห็นมันได้ยินเนี่ยก็เคลิ้มไปกับมัน เออปฏิบัติที่ไรก็เข้าไปชินเข้าไปติดพอใจกับที่จะเห็นสิ่งนั้นเล่นอยู่กับสิ่งนั้น ถ้าเราไม่สนใจ เนี่ย เล่นก็เล่นไปเห็นก็เห็นไป ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นมาก็แล้วแต่ ที่ ให้ยึดเหนี่ยวมากที่สุดลมเท่านั้นมันก็เล่นไปมันก็นั่นไป นั่นแหละคือว่า มันจะไม่อาจสามารถ เข้ามาก่อกวนความสงบของเราได้แล้วเราจะเข้าใจคำว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่น เนี่ยเราจะเข้าใจคำนี้ เออแล้วเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ คือว่าเราปฏิบัติผ่านไปแล้วการใช้ชีวิตปกติเราจะไม่ค่อยหวั่นไหว ไม่ว่าภายนอกภายในภายนอกคือเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นเราจะไม่ไปยุ่งกับเขา เราที่จริงเขาเราต่างหากได้ไปเป็นคนดึงเข้ามาใช่ไหม เออเราต่างหากเป็นคนดึงเข้ามาว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้เออนี่แหละ มันต้องมีทั้งภายนอกและภายในมันจะผ่านเป็นจุดๆจุดๆแล้วแต่คนจะเจอนี่พูดตรงๆไว้เผื่อเจอ เออบางคนเสียงเหมือนระเบิดตุ้มตุ้มดังมาก แต่หาเจ้าของเสียงไม่ได้ นั่นแหละอุปจาระนั่นแหละเออ มันจะเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะ
ผม
บอกเสียงไม่ถูก
ของผมไม่ใช่เปรี้ยงมัน มันเหมือนใครเอาลูกแก้วโยนลงมา บน
ปก
ก้องแก๊ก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 เนี่ยมัน มักจะเป็นอย่างนั้น
แบบเหมือนลูกแก้วแก๊ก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 
ใช่ฮะ
เหมือนอะไรสักอย่างเราตกมันก็ค่อยสัก
ใช่
นั่น เหมือนกันกับเสียงตุ้มก็ช่างเสียงแก๊กแก๊กก็ช่างเสียงตีกลองร้องเพลงก็ช่าง เนี่ยเปรียบเทียบหลายๆอย่างแล้วแต่คนที่จะเข้าไปเจอ อย่าไปลืมตาดูใช่ไหม
มันพอพอเวลาโดนคือมันมันชอบตกใจเพราะมันอยู่ก็
ใช่มันเบา
มัน
อะไร แม้กระทั่งจะจะเอาง่ายๆเลยถ้าถ้าเราสงบอย่างนั้นแล้ว เออแม้แต่ ขนนกตกลงพื้นมันยังดังเลย จิตตอนนั้นมันสงบดีแล้วมันไม่รับอะไรแล้วแต่พอมีอันหนึ่งมาสะเทือนเข้า มันจะเหมือนดังมาก เหมือน กิ่งไม้เล็กๆเป็นก่างไม้ด้วยซ้ำไม่ใช่กิ่ง ที่มันแห้งไปแล้วเนี่ยเล็กๆเนี่ยตกใส่หลังคาเนี่ยปึ้ง เออมาขนาดนั้นนี่เลยจิตมันมัน มันสงบแล้วมันปราศจากความคิดอย่างอื่นแล้วรอการกระทบแค่นั้นเองนี่นี่คือว่านี่คือการกระทบแต่ถ้าเรากระทบแล้วจะเราจะมีอารมณ์ไหมถ้าตั้มดังมาปุ๊บ กระทบที่มันสำเร็จได้จริงเราจะคืออะไรนี่คือเราส่งจิตออกนอกแล้วไปหาเจ้าของเสียงไปหาเหตุผลของมัน เออเกิดอารมณ์สิ กลัวก็คือไม่พอใจ ไม่กลัวก็คือพอใจใช่ไหมโอ้แบบนี้แหละฉันชอบ เนี่ย คนคนมันจะไปชอบไอ้เสียงเตรงเตรงเตรงอะไรนั่นหรือสีอะไรที่มันสนุกสนานน่ะ อย่างนั้นอะไรก็ได้ที่มันหลอกให้เราออกจากความตั้งมั่นในความสงบแต่มันทำหมด คำว่ามันนี่คือเรา จิตตสังขารตัวข้างในนะ ที่เราเคยคิดนึกเอาแล้วชาติไหนก็ไม่รู้ละไม่ต้องว่าแต่ชาตินี้แหละเออมันจะผุดขึ้นผุดขึ้นให้เราเห็นอะไรต่างๆนี่แหละ ถ้าเราเข้าใจคำว่าสังขารุเปกขาญาณอะไรไม่ว่าจะผุดขึ้นเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องปรุงแต่งโดยทั้งนั้นถ้าเรารู้เราเรารู้ทันมันแล้วเราจะไม่คิดไปตามมันเราจะสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้กินสักแต่ว่าได้ยินเสียงสักแต่ว่ารู้สึกเพียงกายไม่คิดไม่นึกไม่ปรารถนาจะรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยตัวหยุดตัณหาหยุดตัวนี้ ความความอยากใช่ไหมอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้ว ร้ายหรือดี เนี่ยนี่ตัวเนี้ย เนี่ยคนที่ปฏิบัติเข้ามาจริงๆจะมีสภาวะอย่างนี้ นี่เป็นสภาวะ เออ ไม่ต้องกลัว ถ้าเราออกไปคิดไปนึกกลัวแน่นอนกลัวก็มีกล้าก็มีพอใจก็มีไม่พอใจก็มีเนาะ เออถ้าเราอยู่กับลมหายใจกล้ากลัวไม่มีหรอกเพราะเราไม่ไปคิด เออนั่นแหละคนเรามันจึงเป็นทุกข์เพราะความคิดนั่นแหละ เอออย่างนั้นจริงๆ นั่นแหละหลายๆอย่าง แสงมันเหมือนวิ่งชนเราจริงๆก็มีนะมันคือหลบเลยอย่างนี้ก็มีนะนั่งอยู่ดีๆนั่นแหละ เออเรานั้นฝึกหลายๆอย่างนะ อย่า ไปผูกขาดแต่การหลับตาลืมตาทำลืมตาทำด้วย ลืมตาทำ น่าเชื่อถือยิ่งกว่าหลับตา ลืมตานี่นะเออก็มันเห็นจริงๆเห็นมันเราเห็นกันเดี๋ยวนี้น่ะ ว่าเราอยู่ในในที่สงบวิเวกดีแล้วเนี่ยแต่เราอยู่กับลม อยู่กับลมบางทีไอ้เดินออกจากต้นไม้มาก็มีนะ ใส่ชุดมีชฎาเช้งวับเลยแหละ ถ้าเราสักแต่ว่าเห็นเฉยๆก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเราไปนึกถามเขานั่นคืออะไรอุ้ยเทวดาอุ้ยดีใจใช่ไหม เออเขามารับบุญเขามาอุ้ยหลายอย่างที่หลวงพ่อเจอมาเนี่ยพูดประสบการณ์ให้ฟัง เออแต่ก่อนก็ดีใจดีดาเหมือนกันกูเห็นเทวดากูเห็นเมืองบางบทกูเห็นลับแลกูเห็นอะไรว่าไปหมด เห็นโน่นเห็นนี่แล้วก็เป็นบ้าพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ เออถ้าเรานิ่งนิ่ง จุดที่ให้นิ่งคือลมอย่างเดียวนะ เราจะเข้าใจเองหรอกคำว่าจิตเกิดดับเป็นยังไง ถ้าเราไปคิดกับเขาเราไปเกิดกับเขานะ ถ้าเรากลับมาแล้วมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็ไปคิดอีกจิตเกิดที่ไหนจิตติดที่ไหนก็ไปเกิดที่นั่นแต่ถ้าดึงกลับมามันก็ดับแล้วเนี่ยกลับมาที่ลมนี่แหละ เราจะเข้าใจคำว่าเห็นอนิจจังอนัตตสัญญาอนิจตสัญญาหรืออนัตตสัญญาแม้เพียงชั่วขณะหนึ่งก็มีคุณค่ามหาศาลเราจะเข้าใจแล้วดึงเข้ามาทั้งโลกนี้มันแค่เกิดดับแล้วจะไปเอาอะไรกับมันเนี่ย ปัญญามันคิดใคร่ครวญพิจารณาไปอย่างนั้น นั่นแหละ อย่าหวั่นไหว มันมีเยอะกว่านั้นอีก จะต้องเจอเยอะกว่านี้เพราะว่านี่สภาวะอย่างนี้ เอ่อเริ่มจากอาการปิติอันเกิดจากทางกายก่อนมีโยกมีสั่นมีมือสะบัดมีขนหัวลุกขนชันขนตั้งมีมด บางทีก็ตัวใหญ่ มันตัวพุ่งไปโน่น เออเขาเอาพุ่งนั่งอยู่เฉยๆแต่ความรู้สึกมันเป็น ใช่ไหมมันทะลุหลังคาโน่น เออนี่บางทีก็ใหญ่ทีนี้ก็คนที่หวั่นไหวคือจะลีลีตาดูหน่อย <laughs> มันจริงไหมอะไรทำนองนี่ออกเข้าใจไหม ออกจากความตั้งมั่นในความสงบเราต้องยึดลมอย่างเดียว ธรรมดาถ้ามันโยกถ้ามันสั่นลืมตาดูเลยค่อยๆลืมนะอย่าอย่าแบบอย่าใช้ความอยากแบบพึบ เดี๋ยวค่อยๆลืมตาดูโอ้โยกจริงๆเว้ยแล้วใช้ความรู้สึกหยุดได้ เออ หลายๆอย่างที่บอกว่าที่หลวงพ่อฝึกอยู่รู้จักทรงฌานมั่ง ทำงานทำการอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็สามารถปฏิบัติธรรมด้วย ได้ ไปด้วยกันได้ โดยเอาอาการปิติที่เราดึงขึ้นมาให้มันมาอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานเราจะปฏิบัติธรรมได้ตลอดกาลทุกเมื่อ ไม่ได้เลือกเวลาไม่ใช่ว่าสองทุ่มจะทำสามทุ่มจะทำไม่อันนี้ทำได้ตลอดเลย ตัวนี้จะรู้เท่าทันอารมณ์ได้ดีมาก อารมณ์มันจะไม่อยากไปข้องเกี่ยวกับใครคือความคิดเรามันไม่ไปยุ่งกับใครหรอก ถ้ามันเห็นมันก็เออแค่นั้นแหละ อะไรที่ไม่มาทำให้เรา เสียชีวิตทรัพย์สินมันจะไม่ยุ่งเลยมันจะไม่เข้าไปตัดสินเรื่องของเขา เขาเถียงกันวกเวกวกเวก ปกติมันอยู่ไม่ได้เนาะ ในเรื่องอะไร พอเข้าไปยุ่งกับเขาแล้วปุ๊บก็ตัดสินคนนั้นผิดคนนี้ถูก ถ้าเขาไม่เชื่อเราโมโห ถ้าเขาเชื่อเราดีใจ สองอารมณ์นี่แหละพาเกิด จริงไหมล่ะ <laughs>
หลวงพ่อขอคำถามนิดหนึ่งเมื่อวาน
อืม
ผมเหมือน เหมือนจะผ่านด่านไปได้
อืมอืม
โดยแต่โดยไม่ใช่หลับตานะครับโดยการเดิน
เดินอืม
เดิน
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นภาวะที่หลวงพ่อเคยเคยสอนไว้ครับว่าเหมือนกับว่ามันคือที่หลวงพ่อเคยบอกว่ามันมันจะมีพรหมวิหารโดยโดย
ในตัวอยู่แล้ว
ตอนนี้อยู่แล้วใช่
คนคนพวกนี้มีเมตตากรุณามุตตาอยู่แล้วแต่มันจะขาดอยู่อันหนึ่งอุเบกขานี่นี่นี่มันไม่ผ่านตัวนี้
ใช่ยังยังแต่ว่ามันมันเริ่มพอคลำทางได้ครับว่าเหมือนกับว่าอ๋อมันมันจะต้องอย่างนี้คือมันจะเห็นมันเห็นเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกเลยว่าเหมือนกับว่านิวรณ์แต่ละตัวมันลักษณะเป็นยังไงอย่างเช่นแบบ
อืมอืม
อย่างเช่นแบบเหมือนราคะก็จะแบบเหนียวๆอะไรของมันก็ว่าไปอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดแต่
อืมอืม อืม
ประเด็นก็คือว่าเหมือนก็คือว่าเราต้องฝึกไปเรื่อยๆเพื่อให้มัน
อืม
สามารถใช้ได้ตลอด
ใช่ต้องใช้ได้ตลอดบางครั้งเราเหมือนผ่านมาได้แต่เรากลับย้อนไปนึกดีใจอันนี้มันไม่ผ่านนี่มันเป็นอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น่ะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้แหละคือมันเป็นมันแต่อธิบายมันอธิบายไม่ถูก
ใช่ครับ
เมื่อกี้เนี่ยเออแบบเฮ้ยฉันผ่านเว้ย
อาใช่
ไม่ผ่านเข้าใจไหมนั่นเนาะเฉยก็ต้องเฉยจริงๆสิไม่ได้เกิดเกิดปลื้มใจเว้ยเฮ้ยกูผ่านอะไรทำนองนั้นไม่ผ่าน
ไม่ ใช่ ครับ
มันต้องวางไปเลยไม่ต้องไปนึกถึงมันอธิบายไม่เป็นมันยากอยู่ได้อธิบายอันนี้นะ
แต่ผมจะมีปัญหาว่าเหมือนพอเวลาเราสมมุติเราหลุดเนี่ยมันถ้าเราเหมือนพยายามเอาไว้ไปไว้ที่จุดเดิมเนี่ยถ้ามันแน่นไปเนี่ยมันก็จะดีดกลับต้องคือแปลว่าต้องฝึกไปให้มันชินหรือว่า
ทำเบาๆบางๆอย่าไปเน้นเกินไปอย่าไปตั้งความสงบหรืออย่าไปตั้งความหวังไม่ต้องตั้งหรอกมรรคเป็นต้นผลเป็นปลายที่ไหนได้มรรคกับผลอยู่ด้วยกันแล้วในขณะนั้นเนี่ยเออผลของมันคือเราผ่านสิ่งต่างๆมาได้ด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยใช่ไหมนี่คือผลของมันแต่มันผ่านมาได้เพราะเราอยู่ในลมหายใจนี่อยู่ในอุณาโลมนี้หลายๆคนไปคาดหวังเอาอนาคตมันเอาความสำเร็จต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นมันไม่ใช่มันอยู่ในนี้แล้วอยู่ในที่นี่แหละนั่นแหละนั่นท่านพูดสรุปเพื่อให้เกิดกำลังใจหรือแนวทางเฉยๆแต่คนเรามันจะไปจับเอาปลายทางคือจับเอาความสำเร็จเลยมาเทียบแท้ที่จริงอยู่กับลมอยู่กับอุณาโลมน่ะทำงานได้ก็ตลอดวันอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันผ่านมาแล้วไอ้นั่นแหละมรรคกับผลอยู่ด้วยกันถ้าว่าเราตายในขณะนั้นอย่างน้อยๆเราก็เป็นพรหมอยู่แล้วในขณะที่เราทรงฌานทำงานอยู่นี่แหละวันหนึ่งหนึ่งสักสามครั้งแต่เราไม่ได้เลือกสามครั้งแล้วตอนเนี้ยเออนึกเมื่อไหร่มันก็มาของมันใช่ไหมมันเริ่มชิน แค่เราเหลือบตาดูพับมันมาแล้ว เอาอยู่แค่นี้แค่รู้สึกตัวอยู่แค่นี้มันก็อยู่กับตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปคาดหวังต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นหรอก ถ้าเราอยู่กับตรงนี้ศีลก็อยู่ในนี้แล้ว เพราะเราไม่ได้มีจิตใจเจตนาจะไปฆ่าใครบรรละใคร เออศีลก็อยู่ในนี้สมาธิจิตตั้งมั่นก็อยู่ในนี้ปัญญาก็อยู่ในนี้ นั่นแหละมันก็รู้แจ้งของมันในนั้นในนั้นเองนั่นแหละ ส่วนมากจะไปดีใจถ้าไปดีใจเสียใจมันก็มาอีกมันเก่านั่นแหละ
แต่จริงๆเรื่อง ศีลพัตตปรามาสหรือศีลนี่จริงๆคือมันคือจริงๆคือเรื่องปัญญาใช่ไหมครับ
ใช่ คำว่าศีลพัตตปรามาสแปลว่าผู้ยังมีความประมาทในเรื่องของ ศีลอยู่มากทีนี้เราจึงเอาปัญญาเนี่ยเอาความรอบรู้ต่างๆเพื่อให้เห็นโทษ อะไรหลายๆอย่างคิดมา เออแต่เราจะเอาความคิดระงับความคิดมันระงับไม่ได้เราจึงมาทำสมาธิเพื่อการทรงฌานนี้ ในขณะที่ทรงฌานอยู่แล้วนะมันไม่คิดไปไหนมันก็เป็นศีลของมันในตัวทันที เมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบแล้วศีลก็เกิดขึ้นพร้อมกัน เออนั่นแหละศีล หรือ คำว่าคำว่าปัญญาหรือว่าบุญนะครับเดียวกันนั่นแหละ คือความสงบนั่นแหละความสงบเย็นในขณะนั้น เราคิดว่าเออวันนี้ฉันจะไปรักษาศีล เออฉันจะทำได้นั่นมันยังมีเจตนาอยู่ใช่ไหม เออมันยังไม่ใช่ตัวศีลหรอกแต่เป็นเป็นแต่มันเป็นความคิดดีเจตนาดีเฉยๆแต่ที่ถ้าเรา มาทำสมาธิหรือทรงฌานได้ ละเจตนาแล้วเป็นแล้ว ไม่ต้องอธิบายแล้วอันนั้นน่ะเข้าใจไหมนี่ เออเออนี่แหละ คำว่าสมาธิกับศีลเกิดขึ้นพร้อมกันเลยนี่แหละมรรคเป็นต้นผลมันก็คือปัญญามันสงบแล้วมันเป็นบุญแล้วมันดับแล้ว เออ โดยทางหลักวิชาการทฤษฎีศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมแต่ความเป็นจริงเรา ผู้คนที่มาฟังธรรมพุทธเจ้าว่าเราประมวลมาในอดีตกาล แต่ก่อนคนไม่มีศีลหรอกใช่ไหม พอมาฟังธรรมปุ๊บจิตเขาตั้งมั่นทันทีเขาน้อมโสตที่ลงจะฟังพอเขาฟังแล้วเขาก็คิดพิจารณาตามโอ้ถูกโอ้ยถูกโอ้ยถูกโอ้ถูกลงใจแน่นิ่งใจนั่นแหละ ปัญญา สมาธิศีลเกิดเหลือขั้นต่อไปคือศีลเป็นที่รองรับแห่งอริยเจ้าโดยโสดาสกิทาคา เอ่อขั้นต่อไปว่าเขาจะละ ตัณหาคืออย่างเหนียวที่ผูกพันที่รักใคร่อะไรอยู่เนี่ยจึงเป็นเจ็ดชาติมั่งสามชาติมั่งหนึ่งชาติมั่งสกิทาคามั่งอนาคามั่งนี่ เออส่วนมากพวกเรามาเอา ก็ตัวศีลนั่นแหละตัวอริยะจริงๆจริงๆเลยไม่เบียดเบียนใช่ไหมอริยะ อืมนั่นแหละตัวศีลคือตัวอริยะแต่พวกเราเลยมาตั้งเอาตรงนี้ที่หลายๆคนเขาหนักใจยังเข้าวัดไม่ได้ยังฆ่าสัตว์อยู่ ยังลักอยู่ยังหาอยู่หากินกับสัตว์อยู่เนี่ย จึงหลวงพ่อจึงย้อนอธิบายให้ฟังแบบแบบใหม่ เพราะส่วนมากอ้าวสมาทานศีล มันยังไม่เป็นหรอกเพราะจิตมันยังอยากฆ่าคนนั้นอยากฆ่าคนนี้อยู่ <laughs> หรือว่าขนาดอยู่ในวัดใช่ไหม หรือตามตาคงเคยชินเนาะเออไปเห็น สัตว์ที่ควรฆ่ามันจะฆ่าเลยนะใช่ไหมล่ะอย่างนั้น หลวงพ่อจึงอธิบายเอาปัญญามาหาสมาธิแล้วจึงมาศีลทีหลัง ถ้าคนที่เป็นโสดาบันเบื้องต้นแล้วก็เหลือแต่ตัวข้างหน้าอันนั้นจึงเป็นสมาธิกับปัญญาต่อไปเถอะ คนแต่ก่อนไม่มีใครมีศีลมาหรอกพอมาฟังแล้วบรรลุเลยก็มีเนาะ เพราะเขารู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงกับประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเขา เนี่ยไม่ใช่จินตนาการคนเราส่วนมากทุกวันนี้ฟังมามาก มีแต่จินตนาการต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเนาะอันนั้นเขาเอาประสบการณ์เขาใส่เลย จึงว่าเอาคิดถึงความจริงตามจริงตามประสบการณ์ในชีวิตจริงของตัวเองสินะ เอออย่างว่าทำบุญแล้วไปแลกของไปขอนั่นไปขอนี่แล้วมันได้ไหมนึกไปสิหาความจริง โอ้กูไม่ได้สักอย่างเนี่ย ก็ดูสิตัวเองขออะไรมั่งเนาะความจริงมันไม่ได้สักอย่างขออะไรก็ช่างเถอะไม่ได้หรอก นั่นมันเป็น ที่เราได้ยินได้ฟังมา ยิ่งพระพูดยิ่งเชื่ออ้าวจังได้อะไรขอเอานะ เออก็พวกนั้นมันก็ไม่รู้มันก็พูดไปตามที่มันไม่รู้ นั่นแหละ เดี๋ยวติดอะไรอีก
เรื่อง เรื่องความตายครับ
อยู่เรื่องความตาย
คือเหมือน ถ้าให้ผมเหมือน ถ้าส่วนตัวให้คิดเหมือน ความตายความตายความตายอย่างเดียวถ้าส่วนตัวรู้สึกมัน มันไม่ work <laughs> เหมือน แต่ว่าที่ที่ พยายามดูอยู่คือว่าเหมือนกับว่าเห็น ดูเรื่อง ความเกิดดับของสภาวะอันนี้ดูได้อันนี้ได้ไหมพี่
ได้ นั่นแหละมันตายแบบลืมเลยเข้าใจไหมล่ะ
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น
มันจะตายแบบลืมเลยสมมติว่า ถ้าเราดูสภาพแห่งความเกิดโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกมีแต่ความเกิดกับความดับเท่านั้นเอง เออ คนเรามันไปยึดถือมั่นถือมั่นเพราะมันไม่อยากให้ดับมันอยากให้เกิดมันอยากให้อยู่ให้มั่นคง อะไรไม่ก็ไม่มีเที่ยงแท้แน่นอนเกิดกับดับเกิดกับดับสมมติว่าเราอยู่ในสภาวะนี้มันไปเลยนะจะบอกให้ เออ นิพพานเลย เพราะจิตไม่เกาะ ใช่ไหม จิตไม่เกาะอะไร อะไรมันหนีไหม อ้วนไปเอางูหนี
อ๋องู
<laughs>
งูอ๋อเป็นงูนั้น
ไปไปขุดสัตว์ลงลางคน เออ
เขาอยากจะมา
<laughs> เห็นความเกิดดับแม้เพียงชั่วขณะจิตหนึ่งก็มีคุณค่ามหาศาลแล้ว ทุกคนไม่อยากให้มันดับมีแต่อยากให้มันเกิดเนาะ แต่ความเกิดดับในความรู้สึกของเราที่พวกเรากำลังคิดอยู่ในเห็นอยู่นั่นน่ะมันเป็นนิพพานเลยแหละ จิตไม่เกาะกับสิ่งใดนี่ ใช่ไหม เนี่ยนี้ก็ได้ได้ทั้งนั้นจิตไม่เกาะนั้นน่ะ ถ้าไปเกาะกับคนนั้นอุ้ยกลัวเขาจะจากไปหรือว่ากลัวตัวเองจะจากเขาไปกลัวเขายังไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันไปเกิดกับเขานั่นน่ะ แต่นี่เราเห็นความเกิดดับในความรู้สึกของตัวเอง มันมีอยู่เท่านี้เนี่ยมันมีอยู่เท่านี้มันรับสั้นเข้ามาแล้วสั้นเข้ามาศีลสมาธิปัญญาก็อยู่นี่แล้วสงบเย็นแล้ว เออ อะไรเราก็คิดไปเรื่องของเรานี่แหละใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีมันจะนึกอยู่ของมันเองนั่นแหละ อย่างนี้ก็ได้ แต่ทั้งนั้นถ้าบอกตายเนี่ยมันรู้สึกหดหู่ป่ะ <laughs> ใช่ไหม
ไม่เชิงหดหู่แต่ว่ามัน
อะไรไหม
มันไม่ ไม่เข้าถึงใจ
โอ้มันไม่เข้าถึง มันไม่ลงใจตัวเอง
ไม่ใช่ครับ
มันไม่ลงใจตัวเอง เอาแค่ความเกิดดับก็ได้มันอันเดียวกันนั่นแหละจริงๆนั่นนะ ทุกอย่างเกิดมาดับหมดนั่นแหละ แต่เราไม่เข้าใจว่าอย่างนี้เราไม่ใจคำว่าความตายเฉยๆ เออแต่นี่เราเข้าใจแค่คำว่าอ๋อมันถูกทางของเราคือถ้าเราพิจารณาแค่ความเกิดดับเนี่ยมันมันลงใจเราก็เอาตามนั้น ไม่ต้องเอาตามใครทั้งหมดเข้าใจไหมบางคนเขาลงแบบนั้นบางเราเราลงแบบนี้คนนี้ลงแบบนี้ นะ แต่ จับเอาอะไรที่ที่ว่าตัวเองสงบได้เย็นได้เอาตัวนั้น ไม่ได้ไปตายตัวผูกขาดนะเหมือนกรรมฐานสี่สิบอย่างเราจะไปเอาอันเดียวไม่ได้ แล้วเราจะไปเน้นคนอื่นไปยืนยันคนอื่นว่าต้องอย่างนี้จึงจะถูกไม่ได้ของใครของมัน เขาลงเหมือนเราลงแบบนี้
เลยมีคำถามต่อมาว่าเหมือน ถ้า ถ้าใน เอ่อถ้าในในชาตินี้ของผมเนี่ยผมไม่ได้ปฏิบัติอะไรเยอะเท่าไหร่
อืม
เพิ่งมาหลังๆแต่ว่า ผมรู้สึกตัวได้ว่า คนเก่าน่าจะชอบกสิณ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าแล้วผมเหมือนลงกับเรื่อง ภาพพระ
อืม
ได้ค่อนข้างเยอะแต่แต่ผมต้องบอกหลวงพ่อก่อนผมไม่ได้ ติดภาพพระนะฮะ
อืมอืม
เหมือนกับว่าเหมือนแค่เป็นเบื้องต้น
พาหนะ
ครับ
เป็นยานพาหนะขี่ไปแล้วก็ทิ้งมัน
ครับ
นี่คือความหมายที่เราจะอธิบาย
ใช่ใช่ครับคือเพราะว่าเหมือนตอน
เป็นเครื่องนำเฉย
ตอนตอนแรกก็เหมือนเป็นภาพพระแต่ตอนหลังไม่ได้
ๆทิ้งแล้ว
ใช่
ใช่มันเป็นอย่างนั้น เหมือนกับเรือที่เราข้ามฟากเราไม่ยึดเรือหรอก
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเราใช้ภาพพระเป็นเครื่องนำก็กสิณดีๆเราต้องมีจิตหนึ่งเป็นเครื่องเพ่งอยู่ซะก่อนเหมือนกันเหมือนกับเรามีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ในลมเหมือนกัน ต่างตรงที่ว่ารูปภาพกับไม่รูปภาพเฉยๆอันนี้ลมอันนั้นรูปภาพ พอไปถึงระดับหนึ่งปัญญาก็พิจารณามันจะทิ้งรูป อันนี้ก็เหมือนกันลมก็เหมือนกันมันจะทิ้ง แต่ตอนแรกทำไมจึงยึดลมไปก่อนยึดไปเถอะยึดไปก่อนแล้วเราจะเข้าใจต่อไปมันจะทิ้งลม มันจะอยู่กับความ ตื่นรู้เฉยๆ เออ ขั้นตอนการฝึก จึงต้องให้ยึดลมไว้ก่อน ฐานที่หนึ่งที่สองเอ่อ ลมกับอาการปิติ อ่าฌานที่สอง มีเฉพาะอาการปิติไอ้ตัวที่สามเนี่ยเขาจะอยู่กันตัวที่สามนี่เองอยู่กับความตื่นหรือรอคอยการกระทบเท่านั้นเองเห็นเกิดดับเห็นเกิดดับเท่านั้นเอง เนี่ยเขาอยู่อยู่เท่านี้ เออคำว่าเห็นเห็นปุ๊บเขาไม่คิด เออถ้าคิดปุ๊บ แต่จะไม่มีอารมณ์เข้าไปปนอยู่ในนั้นต่างหากเออ มันอ๋อมันก็แค่นี้เนี่ย จริงๆแล้วจะว่าหยุดคิดเลยก็ยังก็ยังพูดได้เพราะในในความคิดที่ว่า ใช้สื่อสารกันนะ ไม่มีอารมณ์พอใจและไม่พอใจอยู่ในนั้น เนี่ยไม่มีอารมณ์พอใจและไม่พอใจมันก็ดับแล้วหมายถึงว่ามีไม่มีการเกิดแล้วนะ คำว่าอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละนั่นแหละภพเป็นอย่างนั้น เออตัณหาคือความอยากความอยากรวมเลยตัณหาอะไรก็ช่างมันในกามะตัณหาภวะวิภวะก็ช่างมัน อุปทานคือความยึดแล้วตัวอุปทานจริงๆในภาษาบาลีว่าทิฏฐุปทานอัตตวาทุปทานศีลพัตตุปทานกามุปทานได้ไหม แต่ในตัวประสบการณ์ของคนจริงๆคือความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจอยู่เท่านั้นเอง เราเวลาอธิบายเหตุผลของตัวเองก็ใช่ ความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ จากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็นมาจึงเรียกว่าศีลพตุปาทานนะกามุปทานจากความพอใจตัวเองอัตตวาทุปาทานความรู้สึกนี่ไง ใครๆก็มีนี่โมโหก็เป็นนี่ นี่ไงภาษาธรรมน่ะภาษาตัวจริงมันเป็นอย่างนี้นั่นเป็นภาษาเขียน เออ นั่นแหละ เขาจึงไม่เข้าไปยึดมัน เราคุยกันเนี่ยไม่มีอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจไม่มี มันดับแล้วเออจะตายแบบกระทันหันหรือไม่กระทันหันก็ช่างเขาตายนานแล้วเข้าใจไหม เออเขาไม่เอากับมันอีกแล้วไง นี่แหละเพื่อเราให้ยึดลมเอาไว้เพื่อที่จะถึงตรงนี้ เออเพื่อที่จะถึงตรงนี้ตรงอารมณ์แห่งอัปปนาสมาธิ เออจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาทั้งทั้งที่มีเครื่องกระทบอยู่ ทั้งทั้งที่เห็นกันอยู่ไม่มีหญิงไม่มีชายที่พูดกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องใช้สมมุติพูดถ้าเอาอย่างอื่นพูดมันพูดไม่ได้ เออนี่แหละจึงบอกว่าอัปปนาสมาธิ โดยปัญญามันก็ลึกล้ำอยู่ในนั้นเองนั่นแหละแต่ศัพท์พูด จึงต้องใช้ศัพท์พูดเป็นอย่างนี้ จะเรียกอย่างว่าสังขารุเปกขาญาณรู้เท่าทันเครื่องเข้ามากระทบแล้ว เออสิ่งที่ผุดขึ้นอุบัติขึ้นกับเราเนี่ยอย่างนี้ก็ถูกนะอุเบกขาก็ถูก เนี่ย อุบัติขึ้น อุเบกอุเบกเนี่ยมาจากคำว่าอุบัติก่อน ขามาจากคำว่าสังขาร สิ่งที่เข้ามากระทบนั่นแหละสังขารความปรุงแต่ง ทั้งที่เป็น รูปสังขารและไม่ใช่รูปสังขารความคิดใช่ไหมใช่ไม่ใช่รูปสังขารเนี่ย มันก็เลยเรียกว่าอุเบกขา เราไม่เอากับมันเราไม่คิดปรุงแต่งให้มันเป็นไปดั่งใจเราเข้าใจไหม คนเรามีความพอใจความไม่พอใจอยู่ด้วยกันเนาะ เออ ในบุคคลคนเดียวกันเถอะนาตอนแรกเราก็พอใจคนนี้ เออพอคบกันไปในวันเดียวก็ได้มันต้องมีบางคำที่พูดไม่ให้เราไม่พอใจ เนี่ยเห็นไหมเกิดดับไหม เกิดดับนี่ไงเกิดดับ ตัวเองนี่แหละกูไปยึดเองต่างหากนะที่เกิดดับไม่ใช่เขานะ
อืม
เออนี่แหละครับว่าเกิดดับ
ถ้าเบื้องต้นผม ยังไม่เห็นเรื่องความพอใจหรือไม่พอใจชัดแต่เห็นเรื่อง เขาเรียกว่าการสร้างภพ อันนี้พอได้ใช่ครับ
อารมณ์ แต่มันไม่ทันเขาเรียกว่ารู้ตาม
อ๋อ
เขาเรียกว่ารู้ตามยังดีที่ที่รู้ตาม <laughs> แต่ไอ้ไม่รู้เลยเนี่ยสิ
อืม
มันจะเก็บไปคิดเป็นวันเป็นคืนเคยโกรธไหม
อืม
เออแล้วเก็บนอนคิดใช่ไหมนั่นไม่รู้เลยนั่นน่ะ แต่ถ้ารู้โทษของมันแล้วปุ๊บ เอาอะไรดับเอาความคิดดับไม่ได้ลมดับเท่านั้นเอง จึงเอาความคิดดับความคิดแบบกูจะไม่โกรธมึงหรือว่ากูจะทำไงว่าอะไรว่า หรือว่าจะไปทำให้เขาพอใจกูว่าหรือจะทำอะไรหรือกูจะฆ่ามันเลยว่าหรือกูจะอะไรสักอย่างไม่ได้ถ้าจะดับจริงๆต้องดับด้วยลม มันจะปราศจากความคิดปรุงแต่งเลย
ครับ
เนี่ยตรงนี้ต่างหากจึงบอกว่า จับไว้ที่ลมเถอะ อะไรก็ช่างจับไว้ที่ลมมันจะค่อยๆลึกล้ำเป็นขีดเป็นขั้นของมัน ตัวเราเองจะรู้สึกเองดอก เหมือนกับว่าเราเราไม่รู้ทันแต่เรารู้ตาม ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทันเพราะเราเห็นโทษ เห็นโทษของมันอ๋ออารมณ์พอใจนี่ก็ไปเกิด เอออารมณ์ไม่พอใจนี่ก็ไปเกิดถ้าไม่พอใจมันรุนแรงอยู่แล้วมันไปนรกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าพอใจในเรื่องของโลกมันก็ไปอบายเหมือนเดิมนะ อย่างเช่นว่าเราพอใจที่ ญาติๆของเราสอบเป็นข้าราชการได้นะดีใจไปเลี้ยงฉลองกับเขาเอ้ยดีใจด้วยนะเว้ยมันมีอารมณ์ชื่นมื่นกับเขาจริงๆนะ หัวใจวายเฉียบพลันขนาดนั้นไปเป็นเปรตนะ เนี่ยมันน่ากลัวมากนะไอ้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 พอใจแบบโลกเนี่ยนะมันไม่ใช่ธรรมดานะถูกหวยเลี้ยง กันใช่ไหมดีใจยังไม่เลี้ยงก็ช่างเถอะพอเอาลอตเตอรี่มาดูเฮ้ยเนี่ย เปรตนะนั่น ตายปุ๊บในขณะนั้นอารมณ์นั้นไปเป็นเปรตทันที เนี่ยจะว่าอะไรกับโกรธฉุนเฉียวนรก นั่นแหละถ้าดีใจแบบแบบธรรม ดีใจที่เราได้สร้างศาลาไปเห็นแล้วปลื้มใจหัวใจวายตายตอนนั้นมันไปสวรรค์เองนะ นี่ไงแยกให้มันเป็นนะ <laughs> เออระหว่างกุศลกับอกุศลเนี่ย ดับเลยทั้งกุศลและอกุศลดีกว่าดับที่อานาปานสติลมเท่านั้นแหละ กุศลก็ไม่เอากุศลธรรมานี่ธรรมทั้งหลายเป็นกุศล มีผลให้ไปเกิดในทางที่โลกเขานิยมชมชอบว่าดีมีสวรรค์และมนุษย์เป็นต้นอกุศลธรรมาอกุศลจิตคิดไม่ดีมีผลไปทางอบายภูมิ อัพยากตาธรรมารู้เข้ามาที่ลมหายใจเถอะ กุศลก็ไม่เอาอกุศลก็ไม่เอาแต่เราอยู่ตรงนี้ แต่มันจะรู้ทั้งกุศลและอกุศลอันนี้เป็นบาปอันนี้เป็นบุญรู้ แต่ไม่เอา จึงให้รู้เท่าทันอารมณ์ คำว่าอาสวะแปลว่าอารมณ์นะ อารมณ์ที่ยังข้องเกี่ยวอยู่มันจะข้องเกี่ยวอยู่ในสองอย่างพอใจกับไม่พอใจเท่านั้น แต่เราจะเอาความคิดดับความคิดในความพอใจและไม่พอใจมันดับไม่ได้หรอกลมเท่านั้น เออนั่นแหละความรู้มันจะลึกเข้ามาเองดอก แล้วให้อยู่กับลมอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างกูจับลมอย่างเดียว ลมอย่างเดียว ลมเข้าลมออกอาการปิติอันอื่นจะเกิดขึ้นซาบซ่านอะไรช่างมัน เออให้รู้สึกตัว ถ้ามันน่ากลัวค่อยๆลืมตาอย่าออกจากลม นี่คือการรักษาอารมณ์ การรักษาอารมณ์อันเป็นหนึ่งคือเราต้องมีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ให้เป็นอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วมันจะจับความเคลื่อนไหวอย่างอื่นได้เองดอก เกิดดับนั่นแหละอะไรเกิดดับความรู้สึกตัวเองแหละเกิดดับเข้าใจไหมล่ะ ไปกับเพื่อนคนเดียวคุยกันไปถูกใจกันเพราะมันมีความเห็นเดียวกันมันก็ถูกใจสิพอเราต่างความเห็นดูสิ เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ยทันทีใช่ไหม นั่นนะเกิดดับ นั่นแหละ มันยังดีนะที่มันยังเห็นเกิดดับเข้าใจไหมนี่ มันเร็วมากนะนี่นะ
ใช่
<laughs> ไอ้ที่ไม่รู้เลยเนี่ยโอ้ยใช่แล้วถูกแล้วพรุ่งนี้เราไปกันนะ สมมุติว่ามันลงความเห็นกันได้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่นี่ ถ้ามันตายตอนนั้นระหว่างพรุ่งนี้ยังไม่ถึงล่ะ เนาะ มันก็ไปที่นั่นแล้วก่อนไปเกิดที่นั่นก่อนเด้ <laughs> เออนั่นแหละมันจะไปอย่างนั้นนะ
ครับ
เออ งั้นเราคุยกันกับพวกเอาไว้เย็นนี้คุยกันเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ไปกันนะเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ตายเราก็ไปอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ถ้ามันตายล่ะมันก็ไปจริงๆแต่เป็นตัวจิตไป พอตัวจิตไปปุ๊บไปคว้าอะไรสักอย่างที่เราไปที่นัดหมายมันคว้าอะไรไม่ได้มันโมโหมันลงนรก นี่น่ากลัวมาก เออนั่นแหละ ถ้า ถ้ายังไงก็ ลมเป็นหลัก ลมเป็นหลักอย่างเดียว อย่างอื่นๆค่อยๆว่ากันฟังหลวงพ่อไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
ได้ครับ อาจารย์โอ้ฉัน
เออตามนั้น
ตามขอบคุณมากครับ
เออ มีอะไรก็มาถาม